สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ท่านี้ไม่ใช่แอคท่านะคะ <laughs> แดดมาอีกแล้วค่ะ แดดจัดมาอีกแล้ว ทีนี้วันเนี้ยจะถ่ายคลิปตรงนี้เพราะว่าโยกย้ายไม่ไหวนะคะ เอาเข้าร่มก็ไม่ไหว โยกไปโยกมา เห็นไหมคะ มะเขือเทศร่วงลงมาอีกหนึ่งลูกละ ลากตรงนั้นลากตรงนี้บ่อยครั้งค่ะ ไปหลายลูกละเสียดาย วันนี้นะคะ จะให้ดูว่าปลูกมะเขือเทศกลับหัว กลับหัวก็คือเห็นไหมคะ เอาใส่ขวดก้นขวดเอาหัวลงล่างดีหรือไม่ วันนี้มีคำตอบนะคะ ไม่ต้องปลูกให้เสียเวลาค่ะ ดูแลก็ยากและพื้นที่ตรงนี้ใส่ดินนะคะ ใส่ดินได้น้อย เพราะฉะนั้นอินทรีย์วัตถุที่เราผสมเข้าไปนะคะ จะเป็นขี้วัวเป็นแกลบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น้อยตามไปด้วย เพราะฉะนั้นอาหารที่อยู่ในนี้ค่ะไม่เพียงพอกับความต้องการของมะเขือเทศ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยจะต้องออกลูกเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารจำกัดทำให้เขาเจริญเติบโตได้แค่นี้ แล้วก็ในเมื่อมียอดเดียวยอดเดียวก็คืออันนี้ไม่เด็ดยอด แต่ถึงแม้เด็ดเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ป้ากิ๊กเด็ดแล้ว ก็ได้แค่นี้ นี่ค่ะ ได้สองยอด เพราะอาหารน้อย แล้วก็ลูกก็คงมีไม่ดก อันนี้ก็ติดลูกแล้วนะคะ ติดลูกแล้ว เริ่มจะสุกแล้วนะเนี่ย ดอกเล็กๆก็มี แต่ก็ถือว่าไม่ดก เพราะฉะนั้น ฟันธงเลยนะคะ ไม่ดีค่ะ <laughs> ไม่ต้องปลูกให้เสียเวลานะคะ ปลูกมะเขือเทศกลับหัวดีหรือไม่คำตอบก็คือไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปลูกให้เสียเวลาค่ะ ปลูกในกระถางดีกว่านะคะ ในกระถาง ทีนี้มาเปรียบเทียบ คลิปนี้นะคะ มีคำถามอยู่สองอย่างก็คือ ปลูกมะเขือเทศกลับหัวดีหรือไม่ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คือ ไม่ใช่อีกคลิปอีกคำถามนะคะ ก็คือ มะเขือเทศที่ปลูกเนี่ยเด็ดยอดดีหรือไม่เด็ด แม้กระทั่ง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศบอกว่าอยู่ต่างประเทศเขาไม่เคยเด็ดเขาบอกเด็ดแล้วไม่ดีอะไรนะป้ากิ๊กจำไม่ได้ว่ามันไม่ดีเพราะอะไร แต่รู้แต่ว่าเขาไม่เด็ด แล้วป้ากิ๊กก็ดูคลิปต่างประเทศเยอะเขาก็ไม่เด็ดจริงๆค่ะ แต่ป้ากิ๊กทำด้วยประสบการณ์ตัวเองนะคะ ของตัวเองเคยเด็ดยังไงก็เด็ดอย่างนั้น ถ้าไม่เด็ดแม้จะปลูกในกระถางเอาหัวตั้งเอามาดูนี่ค่ะ เนี่ยตั้งขึ้นธรรมดาเนี่ยเนี่ยดีหรือไม่เนี่ยไม่เด็ดนะคะ มีอยู่ยอดเดียวอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครปลูกมะเขือเทศไม่เด็ดก็จะออกมาลักษณะนี้ยอดเดียวโดโด เพราะฉะนั้นก็ให้เลือกเอาคำตอบก็เห็นเห็นอยู่แล้วนะคะ เด็ดหรือไม่เด็ดเอาอีกคำตอบเฉลยเลยค่ะ เด็ดดีกว่าค่ะ <laughs> เห็นอยู่แล้วแต่เมื่อกี้ก็เฉลยนะ เพราะอยากยืนยันให้หนักแน่นว่าเด็ดดีกว่าค่ะ เด็ดยอดนะ เด็ดตอนไหน นี่ค่ะ ดูคลิปแล้วนะ ก็พยายามจำนะคะ ถามป้ากิ๊กบ่อยมากป้ากิ๊กมะเขือเทศนี่เด็ดตอนไหน เด็ดตอนขนาดนี้เนี่ยค่ะ ใบจริงอาจจะอันนี้นับด้วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ถึงแม้เขาจะเหลืองอะไรแต่ว่าแขนงเขาสามารถที่จะออกมาตรงโคนนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเราไม่อยากได้แขนงนี้ถ้าเขาโผล่ออกมาแล้วก็เด็ดแขนงทิ้ง ลูบออกไป เด็ดออกไป เราก็เลี้ยงแขนงข้างโตขึ้นมาหน่อยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเอาสี่ใช่ไหมคะ นี่เด็ดเลย ไม่ต้องเสียดายค่ะ แล้วก็นำไปปลูก ออกมาก็จะอยู่ลักษณะที่ป้ากิ๊กปลูกในกระถางนี่นะคะ ต้นเดียวทั้งนั้นค่ะ แล้วก็ดกสุดๆเลยเอามาดูซิว่าเด็ดหรือไม่เด็ด อันนี้ก็ไม่เด็ด โดโดขึ้นมาเห็นไหม อ่าทีนี้มาดู การเด็ดมันทำให้ดกดกมากๆ แล้วจะทำไม้ค้ำให้ดูด้วยวันนี้ ถ้าไม่ค้ำนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขารับน้ำหนักไม่ไหวมะเขือเทศดกดกมากจนกิ่งดูสิเนี่ย ต้องทำที่ค้ำให้เขา เนี่ยใครอิจฉาป้ากิ๊กมั่ง <laughs> ปลูกมะเขือเทศ ใบนี้นะคะ ต้องเอาออกนะ คอยเอาออกป้ากิ๊กก็เอาออกบ่อยมาก หลายต้นนะคะ เห็นไหมก้านที่ตัดตัดเนี่ย ก็พยายามเอาออกบ้าง เพราะว่าเขาจะได้เอาอาหารไปเลี้ยงลูกเขา เอาจับไว้ก่อนพ่อจับไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะหัก หนักมากค่ะ เพราะว่าผ่านไปวันสองวันยิ่งจะหนักมากกว่านี้ เพราะว่าลูกเขาโตเร็วค่ะ พอแต่ละลูกโตก็รวมๆกันน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไม้ค้ำทำหลักให้เขา เนี่ยป้ากิ๊กพยายามเสียบเสียบไม้ไว้เสียบยังไงก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีศิลปะว่าไม่ต้องเสียบสวยๆ เสียบคือเอาให้ยึดอยู่ก็แล้วกันเป็นหลักให้เขาเนาะ ป้ากิ๊กนี่ไม่ไม่ค่อยจะทำสวยงามหรอกค่ะ เรื่องไอ้เป็นรั้วเป็นหลักเป็นราวเป็นตะข่าย ขอให้ยึดของฉันได้ ฉันก็เอาแล้ว ฉันไม่สนใจว่ามันจะสวยไม่สวย <laughs> เอาเอาแค่นี้ เอาแค่ยึดอยู่นะคะ อุ้ยตายแล้วตะเถนพ่อช่วยจับก่อนหนักมากๆเลย อืมมัดไว้ดีๆก่อน เดี๋ยวจะหักไปแล้วก็เสียดายแย่เลย อุตส่าห์ทนุถนอมมาตั้งแต่เล็กๆ ต้นกล้าเท่ากับเส้นเข็มเนาะ พอโผล่ขึ้นมาเนี่ย เลี้ยงมาได้ขนาดเนี้ย ดูแลอย่างดี รักยิ่งกว่าลูกนะคะ เวลาลูกจะจูงรถเครื่องออกตรงเนี้ย ระวังต้นมะเขือเทศแม่หักนะ ระวังจะชนต้นไม้แม่นะ ต้องคอยดู รักยิ่งกว่าลูกอีก <laughs> เอาทีนี้ โอ้นี่ก็ยอดหนักมากเลยเนี่ย ต้องทำอีกนะพ่อเนาะ
มันไปด้านเดียวนะ
อ๋อหนักมากเลยนะ
ข้างนี้มันไม่มาข้างซ้ายเนี่ย
เนี่ย ต้องคอยดูนะคะ ไม่งั้นถ้าหักแล้วเราจะเสียดาย ปลูกมะเขือเทศ ต้องคอยมัดอยู่ตลอด
มันขึ้นไปสูงก็ได้ไม่เป็นไร
มัดอย่างนี้เลยเนาะ โน้มขึ้นมาเลย อันนี้ก็มาจับมัดกันสองกิ่งไว้ เพราะว่าไม่ห้อยลงไป ดกจริงๆค่ะ สูตรดกดก ใครไม่ดูไม่ได้ดูคลิปป้ากิ๊กก็ย้อนไปดูนะคะ ปลูกมะเขือเทศก็ให้อะไรกินบ้าง วันนี้จะไม่พูดละเรื่องปุ๋ย จะพูดเรื่องแค่เด็ดยอดไม่เด็ดยอดกับกับปลูกกับหัว กับปลูกในกระถางตั้งตรงขึ้นมา อันไหนดีกว่ากันนะคะ คำตอบก็มีแล้ว นะ โอเค อันนี้คือการทำเห็นไหมไอ้ข้างในนะก็ยอดโน้มลงไปหมดละเนี่ยค่ะ ต้องคอยดู บางทีป้ากิ๊กก็ยุ่งยุ่งมาดูอีกที เอ็นลงไปหักก็มีโอ้แต่หนักมากเลย อันนี้ต้องต้องเอาต้องดึงอีกนะเนี่ยไม่อยู่
ต้องมัดไปโยงด้วยอีกเส้นนึง
หนักมากเลย เพราะลูกเขาโตวันโตคืนค่ะ ใครปลูกมะเขือเทศแล้วไม่มีลูกนะ ปลูกใหม่ เพาะเลยนะคะ ช่วงนี้เพาะได้แล้วอากาศเย็นแล้วค่ะป้ากิ๊กก็เพาะสารพัดพันธุ์เลย ต่อไปก็เป็นพันธุ์ที่กินหวานกินเป็นผลไม้ พันธุ์เชอรี่ สีเหลือง สีแดง ไอ้พันธุ์พวกนี้หยุดไว้ก่อน คือทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ช่วงนี้ ดูเนี่ย โอ้โห ดก สงสัยถ้าแก่ๆจัดๆเก็บได้นี่เป็นกิโลนะเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าปลูกมะเขือเทศพันธุ์กินหวานนะคะ พันธุ์กินหวานนี่ กิโลละสองร้อยห้าสิบนะคะ ปลูกน่าจะมีกระตังดีเนาะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็มัดขึ้นไปอย่างนี้ เห็นไหม โอ้โห เริ่มจะมีสีชมพูนิดๆนะคะ เดี๋ยวก็คงสุกแล้วล่ะ ที่ใครอยู่กับต้นไม้มีความสุขนะคะ นอกจากมีความสุขแล้ว เราก็ได้กินของปลอดภัยปลอดสารพิษ เป็นผักอินทรีย์ ราคาก็ไม่แพงเพราะปลูกเองถ้าไปซื้อโลนึงหลายตังค่ะ ผักอินทรีย์เขาไม่ได้ขายให้เราถูกๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ออกเป็นสีชมพูแล้วดกมากเลยค่ะ ต้นเดียวเห็นไหม ต้นเดียวอ่ะคุณลุงจับข้างล่างนี่หน่อย นี่ค่ะต้นเดียวแล้วป้ากิ๊กเด็ดเนาะเขาก็โอ้แขนงออกมาดูสิเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ อันนี้ได้ห้าแล้วจะไปปลูกมะเขือเทศไม่เด็ดยอดได้ยังไงคะ ใช่ไหม ยังไงก็ต้องเด็ดอ่ะอันนี้ไม่มัดแล้วจะเสียเวลาคุณลุงบอกว่าหมดเวลาแล้วอ่ะลืมบอกนิดนึงนะคะ ถ้าเจอแขนงขึ้นมาตรงนี้เล็กๆเล็กๆนะพยายามนะให้เด็ดออกเพราะว่าเขาจะได้เอาอาหารไปเลี้ยงลูกของเขาให้โตๆนะคะ เนี่ยอย่างนี้เราก็เอาออกเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าเจออย่างเงี้ย ให้เขาไปเลี้ยงลูกเราไม่เอาไว้ เวลาเด็ดก็ระวังระวังหน่อยค่ะดอกดอกนี้เราเอาไว้ ช่อดอกนะคะ เนี่ย อ้าว พอสมควรแล้วแต่อันนี้ก็ดกเนาะได้มาตัดใบให้เขา แล้วก็มัดใบดูสินะหนักโยกเยกโยกเยก แต่ละต้นต้นเดียวได้เยอะมากๆเลยโอเคค่ะ นะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากปลูกมะเขือเทศกลับหัวไม่ต้องปลูกค่ะยกเลิกโครงการเลยนะคะ <laughs> มาปลูกในกระถางแล้วก็ต้องเด็ดยอดด้วยค่ะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ